หก อาการของโรคไข้เลือดออกมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง มีไข้สูงเกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียส สอง ปวดศีรษะตัวร้อนคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร สาม อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกาย สี่ มีจุดเลือดตามแขนขาลำตัว ตามร่างกายต่างๆค่ะ ห้า มีเลือดออกตามไรฟัน หรือเลือดกำเดาไหล หก มีเกล็ดเลือดต่ำมาก หก อาการนี้นะคะ ถ้ามีอาการใดอาการหนึ่ง ควรเอะใจไว้ก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ หน้าฝนยุงจะเยอะมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ป้องกันตัวเองสำหรับใครที่มีลูกนะคะ ก็ป้องกันลูกน้อย ให้ห่างไกลจากยุงค่ะ มองหาผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันปกป้องเราจากยุงต่างๆนะนะคะ
สเปรย์ไคยาลิไพริทัมนะคะ Bim จะพ่นในบ้าน ส่วนตัวนี้นะคะ Bim ก็จะพกไปข้างนอกค่ะ เอาไว้ติดตัว
คายาลิค่ะ อ่อนโยนต่อคนและก็สัตว์นะคะ